สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนหน้าจอของ iPhone นะคะ เครื่องนี้เป็น iPhone xr นะคะ ของลูกค้าจอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ อันนี้ด้านล่างนะคะ อันนี้ด้านข้างนะคะ ส่วนอันนี้ด้านบนนะคะ ค่อนข้างจะโอเคเลย แล้วก็มีติดฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมฟิล์มให้ทุกรุ่นเลยนะคะสำหรับเปลี่ยนหน้าจอนะคะ อันนี้ทัชสกรีนหน้าจอนะคะ จุดไหนที่สัมผัสไม่ได้เนี่ย มันก็จะหลุดนะคะ นี่นะคะ ทัชได้นะคะ ต่อไปสัมผัสนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ดอกจัน0สี่เหลี่ยม หน้าจอสัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ หน้าจอเปิดทูโทนได้นะคะ นี่นะคะ อันนี้หน้าจอลื่นไหลไม่มีกระตุกนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นสีหน้าจอนะคะ คุณภาพสีหน้าจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนหน้าจอของ iPhone xr นะคะสำหรับลูกค้า ที่สนใจเปลี่ยนหน้าจอนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ